สวัสดีค่ะ วันนี้บิวตี้มีสิ่งดีๆมาแนะนำค่ะ นั่นคือฟู่กันแดดฟิลเตอร์นั่นเองสำหรับใครที่กำลังสู้กับแดดแล้วแดดกำลังสู้กลับ บิวมีเคล็ดลับดีๆแบบนี้ เดี๋ยวจะมาทดลองให้ดูนะคะ ว่ามีคุณสมบัติยังไง อันดับแรกเราลองมาทดสอบกันค่ะ เราลองที่จะเอามาทาอยู่บนบริเวณฝ่ามือ และลองทิ้งไว้สักแป๊บเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากันแดดตัวนี้จะกันน้ำกันเหงื่อ กันแดดกันยังไงไปชมกันค่ะ เราใช้แมสนะคะในการทดสอบ โบกโบกโบกไป เห็นไหมไม่มีอะไรติดแมสขึ้นมาเลยนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นกันแดดฟู่ กันแดดฟิลเตอร์ตัวใหม่ กันน้ำกันเหงื่อเบาบางเกลี่ยง่าย ปกป้องปกปิดบำรุง แถมมีอย.รับรองปลอดภัย สนใจทักหรือโทรมาได้เลยนะคะ